ขอแนะนำว่า กันไว้ดีกว่าแก้ อย่าอยู่สองต่อสอง โอเคนะคะ ตรงเนี้ยคือแก้แค่เท่านี้แล้วก็ขอขมากรรมเรื่องนี้ จะได้เสร็จต่อพุทธศาสนา ต่อพระสงฆ์องค์เจ้า
อ่า ถ้าหนูขอขมากรรมนี่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหนูขอขมากรรมนี่ต้องต้องแต่งขันธ์ห้าไหมคะ
ขอแต่งได้ก็ดีค่ะ เพราะว่าให้ท่านเป็นพยานรับรู้ว่าเราสำนึกผิดเราจะขอขมากรรม อะไรที่ทำเป็นพิธีการมันดีที่สุด แต่ถ้าเราไม่ทำเป็นพิธีการจิตเราเป็นพยาน เราก็ขอให้ท่านเป็นพยานให้เราด้วยจิตบริสุทธิ์ของเราเนี่ย ที่เราปฏิบัติต่อหน้าหิ้งพระ เราขอเอาจิตเราเป็นพยาน ว่าเราจะพยายามไม่ทำในสิ่งเหล่านี้ หรือเราสำนึกได้แล้วเราขอขมากรรมในสิ่งที่ผิดพลาดว่าตอนนี้เรารู้แล้วเหตุมันเกิด เราจะดับเหตุตรงนั้นด้วยการไม่ทำซ้ำ ขอขมากรรมสำนึกผิดทุกประการ ว่าเราประมาทเลินเล่อในชาติก่อนก่อนหน้านั้น คราวนี้เราจะไม่ประมาทเช่นนั้นอีก เรามีสติ เราจะพยายามทำความดี อ่ะเราก็บอกไป ขอให้พุทธศาสนาพระสงฆ์องค์เจ้าหรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกพระองค์ที่ได้รับฟังจิตของลูกณวันนี้ ขอให้ทุกพระองค์อโหสิกรรมให้ลูก แล้วก็ลูกขอขมากรรมต่อพุทธศาสนาต่อทุกศาสนาที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินมา ต่อพระสงฆ์องค์เจ้า ขอทุกพระองค์เป็นพยาน ขอเมตตาอโหสิกรรมให้ลูกอดโทษหยุดอดโทษให้ข้าพเจ้า หลังจากนี้ขอให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม คิดทำการสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ อ่าเราก็ขอ ขอเอาในเรื่องที่เราอยากจะได้ แต่เราก็แจ้งให้ท่านรับทราบจากใจของเรานะคะ อะไรที่มันเกิดจากใจมันบริสุทธิ์ทั้งหมด แต่ขอให้มันเกิดจากใจเรากันออกมาจากใจเลย แล้วมันจะเกิดฤทธิ์เกิดเดช ถ้าอะไรที่มันไม่ได้เกิดมาจากใจของเรา ฤทธิ์มันก็จะน้อย แต่ถ้าอะไรที่มันเกิดจากใจเราที่มันบริสุทธิ์ มันจะมีความที่มันเป็นฤทธิ์ ฤทธิ์มันจะสำลิดผลค่ะ อ่ะ ต่อเลยค่ะคราวนี้ ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
จ้าอ่ะ จ้า โชคดีค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วอาจารย์ต่อคนอื่นเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
จ้า โชคดีค่ะ ปิดพักผ่อนได้ค่ะจ้าโชคดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ อ่าต่อไปน้องอายค่ะ น้องอาย โอ้ เข้าทุกคอร์สเลยนะคะ น้องอายเนี่ย ไม่เคยขาดเลย เยี่ยมมาก
สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค เอาน้องอายสอบจิตสีข้างหน้าเลยค่ะ ขยันมากเลยสอบทุก
สีข้างหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
สีข้างหน้าใช่ไหมคะ
จ้ะ โอเคค่ะ สีข้างหน้า เอาใกล้ๆเลยนะ ไม่ต้องเอาไกล เอาใกล้ๆเลย ใกล้ๆตานี่แหละ ค่ะ
โอ้โห สีขาวค่ะอาจารย์
สว่างไหม
สีดำ
ค่ะ โอ้ สีดำ
สว่างค่ะ
สีดำด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ดำตรงกลางขาวข้างขาวรอบ
เอาเอาอย่าให้มีสีดำเอา เคลียร์ออกให้หมด เคลียร์ออกตั้งจิตตั้งใจขอเปิดทางค่ะ สีดำมานี่ไม่โอเคเท่าไหร่นะ มันทำเป็นอุปสรรคให้ชีวิตเราเนี่ย มันมีอุปสรรคมีเหตุ เคลียร์ออกค่ะ เคลียร์ออกค่ะ กำหนดจิตขอเปิดทางเคลียร์เลย ขอให้ท่าน ขอให้สีดำเนี้ย ออกเลย อย่าได้เข้ามาในชีวิตเรา เคลียร์ออกค่ะ
ๆสีขาวค่ะ เห็นแล้วค่ะ
อ่า โอเคค่ะ สีดำนี่ก็เหมือน อ่า ถ้า ถ้าพูดถึงก็คือเหมือนซวงน่ะ เคยได้ยินไหมคำว่าซวง ค่ะ
สวง
ค่ะเคย
ค่ะ
อ่านั่นแหละบางคนที่เขามีส่วงการเงินการงานความรักทุกอย่างอุปสรรคมันจะมาทั้งหมดจะไม่ประสบความสำเร็จ
อ๋อ
น้องอายมีสวง
ค่ะอาจารย์
มีสวงนะสวงบางคนเขาบอกว่าเป็นไฝ เป็นอ่าขี้แมงวันเป็นอะไรสักอย่างอยู่แถวตรงท้องหรือตรงไหนในตัวเรานี่แหละ เรามีไฝไหมอยู่อยู่ในท้องหรือใกล้ท้องมีไหมแถวราวนมมีอะไร
ค่ะ ท้องค่ะไป
ค่ะ นี่แหละบางคนที่
ไปใต้ท้อง
ใช่บางคนเขาจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้คือซวงแต่บางคนเขาเขาจะมีตัวซวงที่คล้ายๆเส้นเส้นอ่าเหมือน เส้นพยาธิอาจารย์เคยไปเห็นที่เขาทำเขาดูดออกมาได้เขาจะมีวิธีดูดแล้วมีคาถามีพิธีการค่ะเขาจะดูดออกมาถ้าตัวอันไหนมีไฝมีมีฝ้าหรืออะไรเขาจะมีวิธีที่จะ
ค่ะ ค่ะ
แก้แก้ให้มันหายไปแล้วก็ดึงออกมา
ค่ะ
ค่ะเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่สมหวังในในหลายๆเรื่องนี่แหละที่น้องอาย กำลังเป็นอยู่ณตอนนี้ที่เจอ
ค่ะ
อ่า ต้องแก้ตัวนี้นะมันเป็นเหมือนจิตอีกจิตหนึ่งของเราเลยหรือ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่มันเป็นอ่าเป็นจิตของสวงที่มันเป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงผู้ชายที่ติดตามเพราะอาจารย์เคยไปเคยไปเห็นเขาทำพิธีเอาออก
ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนจิตจิตหนึ่งเลยที่เขาจะคอยขัดขวางเราให้เราไม่ประสบความสำเร็จเราจะทำอะไรเขาจะขัดขวางเลย
ค่ะ
อ่าเป็นอุปสรรคติดตามเราไปตลอดพอดีคนคนนี้ที่พาไป ที่พาไปเขาให้ไปเป็นเพื่อนเขากลัวเขาให้ไปช่วยดูว่าจริงไหมอะไรไหมโอ้ดึงออกมาเป็นจิตวิญญาณเป็นผู้หญิงสีดำเงาดำตามเลยพอรู้ว่าถูกดูดออกแล้วเขาเข้าร่างไม่ได้นะเขาลอยตามเขาแบบโมโหมากไม่สามารถเข้าร่างได้อาจารย์บอกนี่เห็นเลยนะมันจะเอาทั้งเอารถทั้งคันเนี่ยคว่ำเลย ตั้งจิตตั้งใจแผ่ให้เขานะบอกเขานะเพราะเขาจะมีพิธีการว่าถ้าเกิดเอา
ค่ะอาจารย์
กระทงเนี่ยมาเนี่ยไปถึงบ้านแล้วเนี่ยทิ้งไว้สักกี่วันแล้วก็ให้เวลาเสร็จครบพิธีการแล้วให้เอาออกมาหันหลังไปทางทิศตะวันออกเอาวางเลยนะแล้วอย่าหันกลับมานะอย่าหันกลับมาให้เดินไปไม่ว่าได้ยินเสียงอะไรอย่าทัก มันแรงมากสวงบางคนนี่ก็มีแค่สวงแบบว่าเงินไม่เข้ามือมันจะอยู่ตรงท้องบางทีจะเป็นเงาดำอยู่ตรงท้องเลยหมุนหมุนอยู่
ค่ะ
เงินเข้ามาก็จะออกไปเงินรั่วเขาเรียกมันจะมีหลายสวง อ่าและหลายคนที่อาจารย์เห็นมีสวงแต่น้องอายนี่มีสวงต้องแก้นะ
ค่ะอาจารย์
ถ้า
ค่ะ
เกิดมีครูบาอาจารย์ดีๆทางนั้น ลองถามดูว่ามีใครเก่งๆให้เอาสวงออกนะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์
แต่ต้องหาหมอเก่งๆนะหมอบางคนก็ลามกนะต้องระวังนะบางคนที่อาจารย์เห็นเนี่ยเขามีสวงอยู่ตรงอวัยวะเพศ มี มีการไปจับไปแก้ตรงนั้นด้วยต้องระวังนะบางทีเขาก็เอามีดหรือเอาอะไรนี่แหละไปจี้ไปฆ่ามันค่ะระวังนะค่ะ ดูดูด้วย
ค่ะ
ค่ะ มีคนเคยทักไหมว่ามีสวง
ไม่เคยมีเพิ่งรู้จากอาจารย์เลยค่ะไม่ไม่ไม่เคยรู้เลยค่ะ
อ่า วันนี้แหละวันที่เราจะได้แก้ได้รู้ เราต้องแก้ตรงนี้ ไปแก้สวง
อ๋อ
ชีวิตจะดี แล้วหลังจากนั้นแต่ละคนที่ไปแก้สวง เขาโชคดีเลยค่ะ น้องคนนี้ที่ให้อาจารย์ไปเป็นเพื่อนแก้สวง ชีวิตดีเลย เงินเข้ามือเป็นแสน
อืม
ค่ะ เข้ามือแต่ละทีชีวิตดีขึ้น แล้วก่อนหน้านั้นคือคนเนี้ยเขาลำบาก
ค่ะ
เขาก็ได้สามีฝรั่งรวยไปเลย คือหลายๆเคสที่ไปแก้แล้วชีวิตดีขึ้นค่ะ ลองสังเกตดู
ค่ะ
มัน มันจะดีไปข้างหน้านะคะ ตามที่อาจารย์ได้ได้เห็น
ค่ะ
แต่ว่าต้องหาหมอเก่งๆนะ ค่ะ วันนี้เขา เขาออกมาแล้ว
ค่ะ
เขาออกมาให้เห็นคือมีซวง ค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนใหญ่บางคนเขาก็จะมีไฝมีฝ้าหรือมีขี้แมงวันอยู่แถวระหว่างเนี้ย หรืออยู่ตรงไหนตรง ตรงตัวที่มันเป็นซวงนั่นแหละ ค่ะ แต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ระหว่างเนี่ย ค่ะ ตั้งแต่ขาเราขึ้นมาเนี่ยจน แถวเนี้ย ค่ะ ใต้ราวนมบ้าง หน้าท้องบ้าง หรือใกล้อวัยวะเพศเนี่ย หรืออยู่ระหว่างไอ้ตรง ตรงอย่างเงี้ย ค่ะ เขาเรียกว่าซวง ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่า นั่นแหละ ลองปรึกษาคนทางบ้านที่เขามีหมอเก่งๆ ค่ะ อ่ะ ลองดู อ่ะ ต่อไป ไม่ได้แก้อะไรนะ แก้แค่ซวงค่ะ น้องอายแก้แค่ซวงชีวิตจะดีขึ้น
ค่ะ
เออ รู้แล้วนะ แก้ง่าย ค่ะ อุปสรรคจะคลาย อะไรที่บ่นๆมามันจะคลายลง ค่ะ เพราะว่าซวงนี้มันเป็นเหมือนจิตจิตหนึ่งที่คอยขัดขวางเราทุกเรื่องราว
อ๋อ
น้องอายทำอะไรน้องอายจะรู้สึกว่าทำไมมันมีอุปสรรคทุกเรื่องราว
ค่ะอาจารย์
โดยเฉพาะเรื่องความรักเรื่องการเงิน
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆน้องอายจะโดนหมด เพราะเขาจะคอยขัดขวางไม่ให้เราประสบความสำเร็จเป็นแบบนี้ไหมปกติ
เป็นค่ะมีเท่าไหร่ก็หมดค่ะอาจารย์มีเงินเท่าไหร่ก็หมดภายในวันนั้นเลย
เออ นั่นแหละ
ไม่เหลือเลยค่ะ
เขาเขาจะเอาเราให้หมดตัว เขาจะเอาเราให้ไม่เหลือเลย เป็นแบบนั้น
ใช่
ความรักครอบครัวการงาน
เก็บเงินไม่ได้เลย
เราจะไม่เหลืออะไรเลยเจ็บป่วย
อืม
มีเหตุ ทะเลาะเบาะแว้ง อุบัติเหตุ มาหมดนะ แก้นะ ค่ะ
ค่ะ
โอเค งั้นไม่ยากไม่ต้องดูอะไรแล้วนะ ไปแก้แค่เท่านี้แหละ อ่ะ มัน
ค่ะได้ค่ะอาจารย์
จ้ะ โอเค แล้วก็ทำบุญส่งให้เขาด้วย เวลาไปแก้แล้วทำบุญส่งให้เขาด้วย เขาจะได้ไม่มาเข้าร่างอีก เพราะบางทีเนี่ยที่ซวงที่มันแรงๆเนี่ย มันกลับเข้าร่างอีกนะ มันแอบ มันแอบตามมาถึงจะเอากระทงอะไรไปทิ้งแล้วเนี่ย
อืม
ถึงเราไม่หันหลังนะ มันแอบตามมาได้ เพราะอาจารย์เห็นจิต อาจารย์รู้ว่าเนี่ยเขาออกก็จริงแต่จิตมันลอยมา มันจะเข้าร่างให้ได้นี่ มันลอยมาตามรถ มันจะเอารถให้ ล้มทั้งควันเนี่ย แผ่เมตตาให้เขา อาจารย์ก็ใช้จัดการแบบกันเลย
ค่ะ
เพราะว่าเขาตามตลอด โอ้ มันแรงมาก รถนี่จนสั่นเลยนะ อาจารย์เลยบอก โอ้ ซวงมันแรงมาก
ค่ะ
ไม่ ไม่เคยรู้วิธีว่าเขาเอาซวงออกแล้วเป็นแบบนี้เคยแต่ได้ยิน แต่พอไปเจอวิธีการจริงๆแล้ว เวลาออก โอ้โห มันแรงมาก น้องอาย ระวังนะ ไปเคลียร์ให้มันเสร็จ เรื่องซวงนี่ ไปศึกษาไปดูซิว่าเออเขาแก้ยังไง เขาทำยังไง แล้วเวลานั้นแต่อย่าลืมแผ่เมตตาเยอะๆ เพราะซวงมันเหมือนจิตจิตหนึ่งที่เขาคอยอาฆาต
ค่ะ
เราอยู่มาในทุกภพทุกชาติทุกภูมิ เนี่ยทุกภพทุกชาติทุกภูมินะต้องแก้นะอันตรายนะอาจารย์เคยเห็นแล้วเออแต่ถ้าเจอหมอเก่งแก้น้องอายดีไปเลยค่ะโอเคนะ
อืมค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
จ้า จ้าโชคดีค่ะขอให้แก้สำเร็จค่ะชีวิตจะได้ร่ำรวยรุ่งเรืองค่ะอาสาธุ
ค่ะขอบคุณ ค่ะ ค่ะ
อ่าต่อไปอ่า อ่าครูเอค่ะเบญจมาศอ่าครูเอว่ายังไงเอ่ย อยู่ไหมอ่าโอเคอยู่ด้วยกันจนยาวเลยนะเนี่ยเก่งมากทุกคนเก่งมากจนจะแบบเช้ากันเลย
ค่ะ ค่ะ น้อมกราบท่านแม่เจ้าค่ะ
<laughs> จะอ่ะท่านลูกอ่ะลูกอ่ะสู้ค่ะลูกเอ๋อ้าวลุยมองข้างหน้าเลย สองสีข้างหน้าค่ะไม่ต้องมองไกลเอาใกล้ๆนี่แหละจะได้เห็น
เห็นสีม่วงสีชมพูแล้วก็สีขาวสว่างค่ะท่านแม่
อ่ะโอเคค่ะสีขาวสว่างอยู่ตรงข้างหน้าหรือสีม่วงอยู่รอบๆคะ
อ่าสีขาวอยู่ข้างหน้าสีม่วงอยู่รอบๆค่ะ
ถูกต้องเก่งมากอ้าวลุยไปดูอดีตเลยสีเป๊ะแล้วก็ไปดูอดีตเลยค่ะอ่ะ ย้อนอดีตนะว่ามีอดีตเป็นอย่างไรยังไง เอออดีตลูกเอดีนะเป็นคนที่ ขยันทำบุญนะลูกอืมขยันทำบุญแต่ก็ยังมีติดอีก <laughs> โอ้ กำลังจะชมแล้วนะมองไปเห็นเอายังมีติดอีกอ้าวโอเค ลุยค่ะเข้าไปดูเป็นคนที่ขยันทำบุญชอบทำบุญแต่มาติดอย่างเดียวคือชอบนินทาค่ะชอบนินทากล่าวร้ายเขาในอดีตค่ะเสียแค่นิดเดียว
ใช่ค่ะท่านแม่ด่ากราดไปทั่วเลยค่ะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะเสียอย่างเดียว
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ค่ะ เสียอย่างเดียวมากแต่ปัจจุบันนี้แตกต่างมาก
ด่ากราดนินทาคนไปทั่วเลยเจ้าค่ะ
<laughs> ตอนปัจจุบันนี้แตกต่างเลยนะแตกต่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะท่านแม่
อ่าแก้นะแก้ตรงนี้
หนูเห็นแล้วหนูอยากร้องไห้เลยค่ะ
อ่าก็นั่นแหละคือ คือทุกอย่างทำให้เขาครอบครัวแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งแล้วมีความสุขหัวเราะพอใจอาจารย์ไม่คิดว่าจะมีนะมัน
ใช่ค่ะร้ายกาจมากเลยค่ะท่านแม่
เออมัน มันมีค่ะเหมือนในหนังเลยอาจารย์เลยว่าเออ ไม่คิดว่าลูกเอจะเป็นแต่นี่แหละคือกรรมที่มันเป็นอุปสรรคให้เราเนี่ยเหมือนเราพยายามทำดีเท่าไหร่ก็
ขนหัวหนูลุกหมดเลยหนูบอกไม่ถูก
อ่า อ่านี่แหละให้แก้นะคะเพราะว่ามันเหมือนอุปสรรค ที่ว่าพอลูกเอนี่พยายามทำดีแล้วแต่ทำไมมันมันเหมือนบางครั้งมันเหมือนเราตัวคนเดียว เราไม่มีใคร เหมือนว่าเราก็ทำดีอยู่แต่ทำไม
ใช่แล้วเจ้าค่ะท่านแม่ วิบากกรรมเลยติดตัวหนูมาค่ะหนูเห็นแล้วค่ะ
ใช่นั่นแหละ มันเลยรู้สึกว่าทำไมเราเหมือนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายทั้งที่เราก็มีคนรักก็มี ใครที่เราก็มีเพื่อนมีเพื่อนฝูงแต่เรารู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวเดียวดาย ทั้งที่
อยู่คนเดียวค่ะท่านแม่ดีแค่ไหนไปใครใครที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรหนูเขาก็นินทาหนูดีแค่ไหนก็นินทาเจ้าค่ะ
ถูกนั่นแหละ ใช่ ใช่ นั่นแหละเหมือนเรา
หนูก็เลยมองถึงกรรมของตัวเองเจ้าค่ะ
นี่แหละถูกต้องเหมือนเราอยู่คนเดียวเหมือนทั้งที่เราก็มีมีเพื่อนฝูงมีมีคนที่เหมือนจะรักเราแต่ถึงเวลาแล้วเราไม่มีใครจริงใจด้วยเราโดนหมดเนี่ยคือกรรมตัวนี้ที่เรารับและมันเป็นอุปสรรคให้ชีวิตเราพอพอเราเกิดความท้อใจเสียใจหรือมันมีเหตุมันก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนอุปสรรคช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราท้อหรือเราเสียใจเราก็เหมือนเหมือนเราพักจิตเหมือนเราอยู่กับตัวเองอยู่สักพักกว่าเราจะ ดิ้นขึ้นมาอีกกว่าเราจะสู้ขึ้นมาอีกมันก็ทำให้เราเสียเวลาไปส่วนหนึ่งและเป็นอุปสรรคทำให้เรานี่คอยขัดขวางในเรื่องการทั้งการปฏิบัติเรื่องจิตใจเรา เรื่องการดำเนินชีวิตและการสมมุติเรามีเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่ร่วมมือแล้วนินทาเรานี่แหละมันคืออุปสรรคอย่างยิ่ง คือ
เจ้าค่ะ
มันเป็นอะไรที่เราไม่มีคนที่จะร่วมลงมือ หรือทำงานไปกับเราด้วยความจริงใจ คอยขัดแข้งขัดขาหรือกลัวเราได้ดีกลัวเราได้แบบเดียวกันกับจิตเราในอดีตเลยอันเดียวกันเลย
จริงเจ้าค่ะท่านแม่หนูยอม
ค่ะ ค่ะ
หนูยอมทุกคนที่หนูที่จะที่ว่ากับหนูหนูยอมหนูรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลวิบากกรรมชาตินี้หนูรับรู้ได้เจ้า
ค่ะ และตอนนี้คือ
หนูก็เฉยหนูก็ปล่อยวางหนูก็อโหสิกรรมเจ้า
ค่ะ ตอนตอนนี้ขอให้เราตั้งจิตใหม่นะว่าต่อไป
ค่ะ
เราขอขมากรรมในเรื่องนี้ต่อไปขอให้เรามีแต่คนรักเมตตาเพราะตอนนี้ปัจจุบันนี้เราเปลี่ยนจิตใหม่แล้วขอให้จิตที่เป็นอดีตที่เราเคยทำไว้ณบัดนี้เราสำนึกผิดเรารับรู้แล้วเราขอขมาในกรรมนั้นที่เคยทำให้ครอบครัวคนรักอุปสรรคต่างๆให้คนที่เขาเคยรักกันแล้วแตกแยกแล้วเกลียดกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วเรามีมีความสุขณบัดนี้เราได้รับกรรมตัวนั้นแล้วรับรู้แล้วตั้งแต่เกิดมาจนถึงณปัจจุบันชาติเราว่าคิดว่ามันสมควรแก่เวลาแล้วเพราะเราจะเป็นผู้ปฏิบัติไปสู่
เจ้าค่ะ
การ ในธรรมขั้นสูงขอให้ฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเห็นใจและเป็นพยานให้ข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าสำนึกผิดข้าพเจ้าจะหมั่นทำความดีชดเชยความผิด ให้ข้าพเจ้าผ่านอุปสรรคทั้งหลายโดยง่ายและเกิดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและผู้ใดที่ยังติดตามเอากรรมอยู่ทั้งที่มีเจ้ากรรมนายเวรและผู้ที่เป็นเจ้าวิบากกรรมหรือสัญญากรรมที่ยังผูกส่งขอเมตตาหยุดอดโทษข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะหมั่นทำความดีถวายทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญหลังจากนี้เป็นต้นไปขอให้ข้าพเจ้าพบสุขสมปรารถนาทุกประการไปที่ไหนก็มีแต่คนรักเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูร่วมมือในการทำงานไม่มีเพื่อนที่คิดร้ายมีแต่คนเมตตาที่จะส่งเสริมเรา เราอยากได้อะไรเราขอตรงนั้นมันจะพลิกชีวิต ทำเรื่อยๆในช่วงวิปัสสนากรรมฐานชีวิตลูกจะดีขึ้นเลยอ่ามันเป็นอย่างนั้นอาจารย์เห็นอาจารย์ก็สงสารเลยเพราะอาจารย์รู้พื้นพื้นเราเพราะเราดูจิตเรารู้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้า
คือมันก็ผ่านมาหลายชาติแต่มันมันไม่รู้มันไม่หมดกรรมเหล่านี้เป็นกรรมหนัก การทำให้คนอื่นทะเลาะเบาะแว้งแตกแยก อ่ายุแยงตะแคงรั่วเราคิดว่ามันเหมือนจะเป็นกรรมเบาไม่ใช่นะ ระยะยาว
เจ้าค่ะ
อ่าเราแก้ไขแล้วเราก็จะหลุดกรรมตัวนี้เราจะรู้สึกว่าหลังจากที่เราแก้กรรมตัวนี้ที่มันหลุดได้ขอทุกวันทุกวันเลยนะ อยากให้ขอทุกวันจะไปจนถึงกลางปีหน้า
เจ้าค่ะ
ขอทุกวันถ้าขอได้ไม่ต้องรับปากแต่ว่า
เจ้าค่ะ
ถ้านึกได้อยากให้ทำเรื่อยๆนึกได้ถึงกรรมตัวนี้ส่งบุญให้เขาเมื่อเขารับรู้แล้วว่าเออเราตั้งใจทำกลางปีหน้าเราเราจะรู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้นกรรมตัวนี้มันส่งยาว
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราตั้งใจทำทุกวันอาจจะย่นระยะมาปลายปีนี้อาจจะดีขึ้น
เจ้าค่ะ
อ่ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เจ้าค่ะแม่
อาจารย์ก็ขอให้ลูกเอ๋ อาจารย์แม่นี่ขอให้ลูกเอนี่สำเร็จโดยเร็วนะลูกนะ ความตั้งใจดีของลูกแม่รู้ แต่ว่าหนู หนูต้องตั้งใจแก้ไขนะ กรรมตัวนี้มันมันระยะยาว อยากให้แก้ ถ้าแก้แล้วหนูดีขึ้นเลยแค่ถึงกลางกลางปีหน้านี่
เจ้าค่ะ
อาจารย์ว่ามันไม่มันไม่เยอะที่เราจะโดนอีกยาว แต่ถ้าเรารู้เรารีบแก้ทุกวันทุกวันได้ นึกได้รีบแก้ นึกได้รีบแก้ตลอด ยังไม่ต้องรอให้ไปถึงอ่าเวลาเข้าสมาธิหรือวิปัสสนากรรมฐาน
เจ้าค่ะ
แก้ได้ตลอดเวลา ยิ่งวิปัสสนากรรมฐานทำได้ ยิ่งจะหลุดเร็ว แก้เลยขณะจิตได้ทำ
เจ้า
ส่งบุญ ส่งแผ่เรื่อยๆให้บุคคลรอบข้างและที่เราเคยกระทำไว้ เราจะหลุด อ่ะโอเค เมื่อเห็นกรรมตัวเองแล้วดีใจด้วยที่เราสัมผัสไปได้เร็ว อ่ะญาณก็จะเกิดขึ้นเร็วถ้าหลังจากนี้ ที่เราแก้อุปสรรคแก้กรรมหลังจากปีหน้าญาณเราจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะญาณเก้าได้แน่นอนญาณสิบหกไปต่อเอาญาณเก้าเกิดญาณสิบหกเกิด
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะอาจารย์แม่
จะอาสาธุค่ะอาขอบคุณค่ะครูเอ๋อ่ะเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ ต่อคนอื่นเลยนะคะ พักผ่อนได้เลยค่ะ แต่ละคนค่ะ อ่ะโอเค อาจารย์ดูก่อน อาจารย์มองไม่ค่อยเห็น โอ้ยยิ่งดึกมายิ่งตาลายนะคะเด้อ ไม่ใช่ดึกสิ จะเช้าแล้ว